บริษัทอีสเทิร์นไทยคอนซัลติ้ง 1992 จำกัด ตั้งอยู่ภายในสวนอุตสาหกรรมเครือสหพัฒน์ศรีราชา ให้บริการตรวจวัดด้านสิ่งแวดล้อมและวิเคราะห์คุณภาพน้ำ อากาศ ดิน และออกแบบก่อสร้างติดตั้งระบบผลิตน้ำประปา ระบบบำบัดน้ำเสีย และเทคโนโลยีจากระบบโอโซน โดยดำเนินธุรกิจภายใต้วิสัยทัศน์ การดำเนินธุรกิจที่ดี ต้องควบคู่ไปกับการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมที่ดี บริษัทได้รับการรับรองมาตรฐานสากล ประกอบด้วย ระบบบริหารคุณภาพ ระบบการจัดการสิ่งแวดล้อม ระบบการจัดการอาชีวอนามัยและความปลอดภัย ระบบมาตรฐานห้องปฏิบัติการตรวจวิเคราะห์ และได้รับการรับรองอุตสาหกรรมสีเขียว Green Industry โดยบริษัทได้เข้าร่วมโครงการส่งเสริมสุขภาวะองค์กรของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมและสสส.ซึ่งคณะผู้บริหารเล็งเห็นความสำคัญและผลสัมฤทธิ์ของโครงการที่ก่อให้เกิดประโยชน์ทั้งต่อตัวพนักงานและองค์กร ภายใต้วิสัยทัศน์ของผู้บริหารที่ว่า การสร้างสภาพการทำงานที่ให้พนักงานทำงานอย่างมีความสุข เราจะได้ผลลัพธ์ของงานที่มีคุณภาพอย่างคาดไม่ถึง บริษัทจึงได้จัดตั้ง โครงการ ETC Happy Workplace ภายใต้ความรับผิดชอบของคณะทำงานสร้างสุของค์กร ในการดำเนินกิจกรรมส่งเสริมสุขภาวะองค์กรให้ครบทั้ง 8 มิติ ประกอบด้วย โครงการ ETC ลดพุงลดโรค สอดคล้องกับหลักการ Happy Body โดยคณะทำงานสร้างสุของค์กร ได้สนับสนุนส่งเสริมให้พนักงานมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมทางด้านสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย การรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพ และการจัดการสภาวะทางอารมณ์ตามหลัก 3 อ จากหลักการ Happy Heart บริษัทได้จัดตั้งโครงการดังต่อไปนี้ โครงการ ETC บริจาคโลหิตต่อชีวิตเพื่อนมนุษย์ ที่ส่งเสริมให้พนักงานรู้จักการเสียสละที่ยิ่งใหญ่เพื่อต่อชีวิตให้กับผู้อื่น โครงการเก่าของพี่ใหม่ของน้อง เพื่อสร้างจิตสำนึกให้พนักงานรู้จักการแบ่งปันสิ่งของให้กับผู้อื่น เพราะเชื่อว่าความสุขที่แท้จริงคือการเป็นผู้ให้ และโครงการพี่เพื่อน้อง สนับสนุนกิจกรรมวันเด็กและมอบทุนการศึกษาให้กับโรงเรียนและหน่วยงานราชการในพื้นที่รอบสวนอุตสาหกรรมเครือสหพัฒน์ศรีราชา ภายใต้หลักการ Happy Relax บริษัทได้ดำเนินการจัดตั้งโครงการ ETC สงกรานต์สำราญใจ เพื่อเป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีไทย โดยคณะทำงานได้จัดกิจกรรมสรงน้ำพระ รดน้ำดำหัวขอพรผู้บริหาร และให้พนักงานได้ผ่อนคลายจากการทำงานด้วยกิจกรรมตลาดนัด ETC และโครงการ ETC หรรษากีฬาน้องพี่ เป็นการเสริมสร้างความสามัคคีสร้างความสนุกสนาน ผ่อนคลายความเมื่อยล้าหรือความเครียดจากการทำงาน และทำให้พนักงานมีโอกาสในการสร้างสัมพันธภาพที่ดีระหว่างกัน ภายใต้หลักการ Happy Brain บริษัทได้ดำเนินการจัดตั้งโครงการพี่จ๋าสอนหนูหน่อย โดยส่งเสริมความรู้ในเรื่องการใช้ชีวิตการทำงาน การดูแลครอบครัวและแนวคิดการใช้ชีวิต จากประสบการณ์ตรงของรุ่นพี่ระดับบริหาร ภายใต้หลักการ Happy Soul บริษัทได้ดำเนินการจัดตั้งโครงการออมบุญลุ้นโชค เพื่อส่งเสริมให้พนักงานสามารถนำหลักธรรมคำสอนมาใช้ในการดำเนินชีวิต อันจะช่วยให้มีจิตใจที่ดีและมีความสุขยิ่งขึ้น โครงการ ETC งดเหล้าเข้าพรรษา มีพนักงานเข้าร่วมโครงการจำนวน 66 คน สามารถลดค่าใช้จ่ายในการซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์รวมเป็นเงิน 192,000 บาท
สวัสดีครับ ผมนายกังวานพงพิมพ์นะครับ เป็นพนักงานเดินระบบบริษัทอีสเทิร์นไทยคอนซัลติ้ง 1992 จำกัดนะครับ คือผมดีใจนะครับ ที่ได้เป็นบุคคลต้นแบบในการงดเหล้าในครั้งนี้ คือแรงบันดาลใจในการงดเหล้าในครั้งนี้ของผมก็คือครอบครัวคนรัก ประโยชน์ที่ได้จากการงดเหล้าในครั้งนี้ก็คือ มีเวลาให้ครอบครัว มีสุขภาพที่ดี และไม่มีเรื่องทะเลาะกับคนในครอบครัวครับ ความรู้สึกที่ผมได้เข้าร่วมโครงการงดเหล้าในครั้งนี้ก็คือเป็นโครงการที่ดีนะครับ ลดปัญหาทางสังคมหลายอย่าง เช่น เสริมสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัว ไม่มีปัญหาการเงินหรือความรุนแรงในครอบครัว และยังช่วยลดอุบัติเหตุจราจรด้วยนะครับ สุดท้ายผมอยากฝากเชิญชวนให้ เพื่อนๆพนักงาน ร่วมงดเหล้านะครับ เพราะมันจะส่งผลดีกับสุขภาพตัวเองครับ ขอบคุณครับ
ภายใต้หลักการ Happy Money บริษัทได้ดำเนินการจัดตั้งโครงการออมเงินปลดหนี้ เพื่อส่งเสริมความรู้ทางด้านการเงิน และสร้างแรงจูงใจให้พนักงานมีการออมเงินมากขึ้น ภายใต้หลักการ Happy Family บริษัทได้ดำเนินการจัดตั้งโครงการ ETC Family ชวนทำดีเพื่อสังคม ด้วยการให้ครอบครัวของพนักงานได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการทำกิจกรรมเพื่อสังคม เช่นกิจกรรมเก็บขยะริมชายหาดและล้างบ่อเต่า สัตหีบ ชลบุรี กิจกรรมเพาะชำต้นหม่อนเพื่อใช้เป็นอาหารสัตว์ บางพระ ชลบุรี โดยมีครอบครัวพนักงานได้เข้าร่วมโครงการจำนวน 16 ครอบครัว ภายใต้หลักการ Happy Society ได้จัดตั้งโครงการที่มอบด้วยใจน้องได้ความรู้ ด้วยการจัดฐานบรรยายให้ความรู้ด้านสิ่งแวดล้อมและความปลอดภัย ให้กับนักเรียนโรงเรียนบริษัทไทยกสิกรสงเคราะห์จำนวน 83 คน ภายใต้หลักการ Happy Work Life บริษัทได้ดำเนินการจัดตั้งโครงการเกิดนี้มีเฮ ด้วยการมอบวันหยุดพิเศษในเดือนเกิด เป็นการมอบความสุขและสร้างขวัญกำลังใจให้กับพนักงาน เพราะความสุขของพนักงาน คือหัวใจสำคัญในการดำเนินธุรกิจขององค์กร